ฮิมาวาริฟิวขาดสุดๆ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันหนึ่งฮิโรชินอนกรนเสียงดัง มิซาเอะก็นอนกัดฟัน แถมยังโดนชินโนสุเกะตดใส่อีก ทำเอาฮิมาวารินอนไม่หลับเลย วันรุ่งขึ้นฮิมาวาริเริ่มมีอาการนอนไม่พอ เพราะเมื่อคืนแทบไม่ได้นอน พอคิดว่าจะนอน ก็โดนชินโนสุเกะก่อกวนจนนอนไม่ได้ พอจะโกรธชินโนสุเกะก็ไม่เข้าใจ หลังจากนั้นฮิมาวาริก็พยายามจะนอนอีกครั้ง แต่ชินโนสุเกะก็กลับมากวนอีกครั้งและโดนปลุกด้วยเสียงเพลง ครั้งนี้ชินโนสุเกะเปิดเพลงแล้วเริ่มเต้น ถึงฮิมาวาริจะพยายามปาของใส่ แต่ชินโนสุเกะก็หลบได้ทั้งหมด สุดท้ายฮิมาวาริก็ถูกชินโนสุเกะบังคับให้เต้นด้วยกัน ฮิมาวาริที่ถึงขีดจำกัดแล้ว ก็ได้เข้าไปนอนที่โต๊ะโคทัตสึอีกครั้ง ทันใดนั้นชินโนสุเกะก็ได้ปีนขึ้นโต๊ะ แล้วดูหน้ากากแอคชั่นบนโต๊ะ เสียงดังหนวกหูจนฮิมาวาริตื่น ฮิมาวาริโกรธมากก็เลยขโมยรีโมทหนี จนกลายเป็นเล่นวิ่งไล่จับแทน สักพักของในห้องเริ่มกระจัดกระจาย ชินโนสุเกะเลยแวะดูนิตยสารภาพ ฮิมาวาริอาศัยจังหวะนี้หนีไป แล้วเอาถ่านรีโมทออกเพื่อไม่ให้เปิดทีวีได้
リモコンなくても見られるからいいけど。
แผนการล้มเหลว ฮิมาวาริใช้แผนเบี่ยงเบนความสนใจด้วยกล่องของเล่น แต่ไม่ได้ผลเลยสักนิด แต่พอมิซาเอะกลับมาที่บ้าน ชินโนสุเกะก็โดนมิซาเอะโกรธที่ทำบ้านรก แล้วถูกใช้ให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำ พอทำความสะอาดห้องน้ำเสร็จ
疲れた。俺も寝る。
พอล้มลงนอนก็เริ่มมีเสียงกัดฟัน แล้วปิดท้ายด้วยการตดใส่ ฮิมาวาริร้องไห้หนักมาก